ในส่วนของตัวผมเนี่ยปกติก็เรียนมาทางสายภาพยนตร์ แล้วก็สมัยก่อนมันไม่มีวิชาเรียนที่เป็นวิชาเกมอะไรอย่างนี้นะ เราก็จะเรียนภาพยนตร์มาเสร็จปุ๊บก็เริ่มมาเลือกสายงานทางด้านการทำคอมพิวเตอร์กราฟิก CG อะไรพวกเนี้ยก็ทำมาเรื่อยๆ แต่ว่า ในจริงจริงๆในใจลึกๆอะถ้าสมัยก่อนอะมีเกมให้เลือกเรียน เราก็อยากจะเลือกเรียนเกมแต่มันไม่มีไงผมอายุเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยพอทำงานมาเรื่อยๆ พอเริ่มเอาเป็นว่าพอเริ่มมีตังค์แล้วกัน ก็เลยเอาความเด็กของตัวเอง เอาความอยากทำของตัวเองขึ้นมา
เติมเต็มความฝัน
เติมเต็มความฝัน
อืม
แล้วมันไม่ใช่ฝันของเราคนเดียว มันเป็นฝันของน้องๆในทีม
ค่ะ
โดยปกติอะคนที่ทำ
ว้าว
CG ส่วนใหญ่อะหลายๆคนก็จะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเหมือนกัน ก็เลย พอมีตังค์ก็เริ่มเอามาทำประกอบกับช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่เราเริ่มได้รู้จักกับลูกค้าต่างประเทศที่เขามาจ้างเราทำคอมพิวเตอร์กราฟิกนี่แหละ แต่เอาไปใช้กับในงานเกมของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่ายญี่ปุ่นชื่อดัง
อืม
อย่าง Final Fantasy อะไรเงี้ยนะก็เป็น
ค่ะ
IP ดังอะไรเงี้ยพอเราเริ่มทำงานกับเขาก็ได้โน้ตฮาวได้บางอย่าง มา แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ย คนไทยมันทำได้นะเขาไม่งั้นเขามาจ้างเราทำไม สิ่งที่เรายังไม่ได้ลองทำก็มีแค่เรื่องของการโปรแกรม
ค่ะ
ซึ่งพวกโมเดล พวกหนัง cinematic แอนิเมชันอะไรเงี้ยเขาจ้างพวกเราทำก็เลยคิดว่า
อืม
ถ้าหาโปรแกรมเมอร์เข้ามาได้ แล้วเราน่าจะลองทำเกมของตัวเองดูมันก็น่าจะทำได้ก็เลยนั่นแหละ หลายอย่างประกอบกันก็ทำ